สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nuis Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ที่ไหนฝนตกแล้วบ้าง เขียนมาแชร์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ คลิปนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พร้อมทั้งเปิดพื้นที่สีแดงค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก และพื้นที่สีเหลือง ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกหนักและลมไว้ด้วยนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามช่องพยากรณ์อากาศเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มารับชมและรับฟังได้เลยค่ะ จังหวัดพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะคะ มีสองภาคด้วยกันค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรีและตราด ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้แก่จังหวัดระนองและพังงาค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลือง จังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก มีภาคเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสาน ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมาค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง และภาคใต้นะคะ ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมกันนะคะ ร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ อันหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามนะคะ ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง เก้า กรกฎาคมค่ะ ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งได้แก่บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม และนครปฐมค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอของเพื่อนๆ ก็เขียนมาบอกได้เลยค่ะ นุ้ยก็จะตอบให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย